أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم رب زدني علما نافعا في الدنيا والآخرة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الحمد لله آمين يا رب العالمين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องของฉันพี่น้องที่รักอัลลอฮ์รักกุรอานของฉันวันนี้เราจะมากันด้วยเรื่องของควันหลงของรอมฎอนเมื่อรอมฎอนจากไปนั้นเราจะให้ชื่อตอนณตอนนี้ว่าอัลลอฮ์นั้นคือพระเจ้าของเราของทุกๆเดือนและทุกๆวันเอ๊ะมันเป็นยังไงเรามาดูซิว่าเรื่องของรอมฎอนนี้มันเป็นยังไงเรามาสรุปให้พี่น้องแบบนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วอ่าเดี๋ยวเราสรุปตรงนี้รอมฎอนนั้นก็คือเป็นเดือนพิเศษที่เราบอกไปแล้วว่าเดือนพิเศษสำหรับคนพิเศษของอัลลอฮ์แท้ที่จริงแล้วรอมฎอนก็คือเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์นั้นจะมาประเมินผลงานของเราทั้งปีเอ๊ะประเมินอย่างไรหรือแท้ที่จริงแล้วเราคือบ่าวของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งลงมาให้เราอยู่บนดุนยานะเพื่อมาเป็นคอลีฟะห์มาทำงานให้กับอัลลอฮ์เพื่อที่มาทำงานทำงานเพื่อที่อัลลอฮ์จะคัดเลือกคัดเลือกเรานั่นเองคัดเลือกอะไรหรือคัดเลือกผู้ที่รอดพ้นจากไฟนรกของพระองค์นั่นเองเมื่ออ่าและผู้ที่รอดพ้นจากไฟนรกของอัลลอฮ์นั้นก็คือผู้ที่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์นั่นเองเราจะให้พี่น้องเห็นตัวอย่างง่ายๆแบบนี้เอ๊ะทำไมอัลลอฮ์นี่มันดูเสมือนกับว่าจะโหดร้ายมากมายแล้วเกินเอ๊ะอะไรก็นรกอะไรก็นรกอย่างนั้นหรืออ่าเราจะให้พี่น้องได้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้สมมุติว่าเราเข้าไปทำงานในสถานที่ที่หนึ่งในบริษัทบริษัทหนึ่งในบริษัทนั้นบอกว่าโอ๊ยเจ้านี่เป็นลูกจ้างเราเป็นนายจ้างนะเจ้าจะต้องทำงานข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่สิบข้อด้วยกันอ่าแล้วถ้าสมมติว่าลูกจ้างคนนี้เราเนี่ยทำงานได้แค่สองข้อในสิบข้อในสิบอย่างที่นายจ้างให้เรามานั้นเราทำงานได้แค่สองอย่างแถมสองอย่างนั้นก็ทำงานอย่างบกพร่องทำด้วยทำได้ไม่ดีอ่าเราคิดว่าลูกจ้างคนนี้นายจ้างเขาบริษัทนี้ยังจะรับเราทำงานต่อไปหรือไม่อ่าแต่สำหรับอัลลอฮ์นั้นก็เช่นกันเรานั้นคือเป็นบ่าวของอัลลอฮ์มาเป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะคัดเลือกผู้ที่รอดจากไฟนรกแล้วก็ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นคอลิฟะห์มาทำงานเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ แต่สำหรับอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเราเลยด้วยความเมตตายิ่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเลยว่างานของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้เรามาสิบอย่างนั้นเราจะทำได้ครบไหมอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเลยว่าผู้ที่รอดจากนรกอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเลยว่างานสองอย่างสมมติเรามีอัลลอฮ์ให้งานเรามาสิบอย่างแล้วเราทำได้แค่สองอย่างแล้วสองอย่างที่เราทำนั้นก็ยังบกพร่องยังไม่สวยงามไม่เข้าตากรรมการแต่อัลลอฮ์บอกว่า เราจะให้เจ้ารอดจากไฟนรกด้วยการที่เจ้าได้รับการอภัยจากเรา เราแค่ขอเรามาเขาวิงวอนด้วยความจริงใจด้วยวิ่งวิงวอนอย่าเราจ๋าฉันผิดไปแล้ว งานที่อัลเลาะห์ให้ฉันให้มาทำนั้นมากมายเหลือเกินแต่ฉันก็ทำได้ไม่ดี อ่า แต่ฉันหวังในการอภัย อัลเลาะห์ก็บอกอัลเลาะห์จะให้อภัยทุกคน เพราะฉะนั้นนี่แหละนี่คือความเมตตาของอัลเลาะห์ดูสิ แล้วเราก็เมื่อรอมฎอนผ่านมาอัลเลาะห์ก็เลยให้เราได้เอาหวังในการงาน เอาเราก็ทำการงานนู่นนี่นั่นละหมาดตะเราะเวห์ทุกอย่างที่เราทำในเดือนรอมฎอนเป็นการงานอาสาหมดเลยดีที่ไม่ไม่ใช่วาญิบ อัลเลาะห์ไม่ได้กำหนดเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดการงานที่เราทำเราขยันขันแข็งเพื่ออะไรหรือเพื่อให้เราทำตัวน่ารัก เราทำตัวน่ารักให้อัลเลาะห์เห็นถึงความจริงใจ ให้อัลเลาะห์เห็นถึงความน่ารักของเรา อ่า อัลเลาะห์ก็อืมคนนี้บ่าวคนนี้ของฉันน่ารัก อ่า เมื่อเราขออภัยปุ๊บ อัลเลาะห์ก็จะ อ่า อัลเลาะห์ก็จะให้อภัยเราจาก อีกคนหนึ่งสมมติรอมฎอนกับไม่รอมฎอนชีวิตไม่เปลี่ยนเลยไม่เอาเราบอกโอ้ฉันจะให้ความดีในรอมฎอนนะอัลละละหมาดนะได้ความดีมากมายก็ไม่ทำไม่หวังแล้วเขาก็ไม่ขอดุอากับเราอ่าอันนี้อัลเลาะห์ก็ไม่จะให้อภัยเขาได้อย่างไรนี่แหละสำหรับอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเลยว่าที่ผ่านมาการงานเราจะเป็นเช่นไรนี่แหละ และอามานต่างๆที่เราทำอัลลอฮ์สร้างบรรยากาศให้เราทำอามานอย่างมากมายเพื่อเราทำตัวน่ารักเมื่อเราขอแล้ว เมื่อเราขอการอภัยจะอัลลอฮ์ก็เลยให้อภัยเรานั่นเองอ่านี่แหละนี่แหละหนึ่งรอมฎอนมาเพื่อที่จะประเมินผลงานคัดเลือกผู้ที่รอดจากไฟนรกของอัลลอฮ์นั่นก็คือผู้ที่อัลลอฮ์ให้อภัยเขานั่นเองเราไม่อาจจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ได้จาก ละหมาดของเราหรือว่าการถือศีลอดของเราไม่ใช่แน่ๆแต่เพราะ อัลลอฮ์ให้อภัยนั่นเองอ่า อันที่สองรอมฎอนนั้นก็คือเพื่อที่จะมาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเราให้สูงเดี๋ยวเรายกเลิกก่อน อันดับที่สองนั่นก็คือรอมฎอนมานั้นเพื่อที่จะให้เราเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นเอ๊ะตำแหน่งที่สูงขึ้นของอัลลอฮ์เป็นแบบไหนอย่างไรหรืออ่าเราจะเราให้พี่น้องดูโมเดลนี้พี่น้องจะถ้าเข้าใจโมเดลนี้ในซูเราะห์อัลวากิอะห์นี่ก็คืออัลลอฮ์แบ่งมนุษย์ในดุนยาของอัลลอฮ์บ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายแหละในดุนยาอัลลอฮ์แบ่งประเภทของมนุษย์อยู่สามประเภทด้วยกันไม่ว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไหนทำอะไรในโลกใบนี้สุดท้ายแล้วพฤติกรรมของเขาก็จะถูกแบ่งกลุ่ม บ่าวของอัลลอฮ์เป็นสามกลุ่มดังนี้นั่นก็คือกลุ่มทางซ้ายกลุ่มทางซ้ายเนี่ย เราจะไม่เราจะไม่พูดถึงผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะเรากำลังพูดถึงผู้ที่ปากบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละอ่าปากบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดแต่ว่าเราถ้าให้ให้ละหมาดไม่เอาให้ทำนู่นไม่เอานั่นก็คือผู้ที่ไม่น้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ไม่ยอมมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ถึงแม้บอกว่าเป็นมุสลิมกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มทางขวาอาบอกว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของฉันแล้วอัลลอฮ์บอกทำอะไรก็ทำทำนู่นทำนี่อ่ะ กลุ่มทางขวาและที่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแนวหน้า เขาไม่ได้ทำแค่วาญิบอย่างเดียวเขาจะพยายามพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เขาได้อยู่กลุ่มแนวหน้านั่นก็คืออันนี้คือเรื่องราวของมนุษย์สามกลุ่มในวันกิยามะห์ในซูเราะห์อัลวากีอะห์เราเคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังไปแล้วอ่ะนี่คือตำแหน่งณอัลลอฮ์ของมนุษย์ ในดุนยานั่นเองในวันอาคิเราะห์นั่นเองและในดุนยาเนี่ยเราก็กำลังแบ่งมนุษย์เป็นสามกลุ่มดังนี้เช่นกัน สำหรับกลุ่มแนวหน้านั้นก็คือเขาจะพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อเข้าใกล้อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สูงที่สุดก็คือตำแหน่งที่ใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดนั่นเอง เพราะว่ากลุ่มนี้นะเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าใกล้อัลลอฮ์เขาไม่ได้ทำอามานแค่วาญิบอาอัลลอฮ์ชอบอะไรเขาจะทำเขาพยายามสรรหาทุกสิ่งอย่างที่อัลลอฮ์ชอบเพื่อให้ตัวเองนั้นเข้าใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดและสำหรับผู้ที่เข้าใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดผู้ที่ตำแหน่งสูงที่สุดนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดก็กลายเป็นผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดตำแหน่งก็เลยสูงที่สุดเพราะฉะนั้นการงานอามานที่เราทำในเดือนรอมฎอนทั้งหมดนั้นก็คืออามานของผู้ที่รักอัลลอฮ์ที่สุดมาตรฐานอามานทุกสิ่งอย่างของเราก็คือท่านนบีนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นอามานที่เราทำในเดือนรอมฎอนทุกอย่างนั้นเราพยายามทำให้เราใกล้เคียงท่านนบีมากที่สุดนั่นเองเพื่อว่าเมื่อท่านนบีคือผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์อะไรที่นบีทำก็คือสิ่งที่นำทางให้นบีนั้นเข้าใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดเมื่อเราทำอามาเสมือนนบีมากที่สุดเท่าใดเราจะใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นแค่นั้นนี่แหละคือการเลื่อนตำแหน่งของอัลลอฮ์ว่าเราจะเป็นผู้ที่น้อมรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และอยู่ อยู่กับอัลลอฮ์นั้นใกล้กับอัลลอฮ์แค่ไหนนั่นเองเมื่อนบีคือผู้ที่ใกล้อัลลอฮ์ที่สุดอามานทั้งหลายแหล่ในเดือนรอมฎอนเราทำเพื่อเข้าใกล้อัลลอฮ์ที่สุดนั่นเองเมื่อเพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนรอมฎอนนั้นอัลลอฮ์ก็เรียกผู้ศรัทธาที่รักอัลลอฮ์และ เราก็รักพระองค์และอัลลอฮ์ก็รัก รักบ่าวของพระองค์นั้นให้มาเข้าคอร์สอบรมอามานของผู้ที่ใกล้อัลลอฮ์ที่สุดผู้ที่อัลลอฮ์รักที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั่นเองด้วยการที่เราทำเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปที่เราเข้าคอร์สอบรมอามานที่เหมือนเสมือนท่านนบีนั้นพยายามเข้าใกล้ ให้มากที่สุดนั้น มันจะเกิดความผูกพัน เราก็จะเกิดความผูกพันกับอามานสิ่งกับสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการกิยามตะเราะเวห์เอ่ย การกิยามตะฮัจญุดเอ่ย การ การละหมาดดูฮาทุกสิ่งอย่างนั้นคือเป็น เป็น เป็นการงานอาสาทั้งหมด อ่านกุรอานอย่างมากมาย ซอดะกอฮ์อย่างมากมาย ดุอาอย่างมากมาย ทั้งหมดทั้งมวลนั้น หนึ่งเดือนผ่านไปนั้น มันจะเกิดความผูกพันกับอามาน นี่คือการเข้าคอร์สอบรมอามานให้เราทำให้เหมือนผู้ที่อัลลอฮ์รัก ผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ที่สุดคือท่านนบีให้มากที่สุด เพื่อให้เราผูกพันนั่นเอง และเสร็จทีนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อและนอกจากผูกพันอามานแล้ว อันนี้คือเข้าคอร์สด้านอามาน แต่และนอกจากในหนึ่งเดือนนั้น นอกจากเข้าคอร์สอบรมอามานแล้ว อัลลอฮ์ยังเรียกเราให้มาเข้าคอร์สเพื่ออบรมด้านหัวใจของเรา เพื่อที่ให้อบรมหัวใจของเรา แล้วก็สแกนหัวใจของเราว่าเราทำงานผิดพลาดตรงไหน การอบรมเข้าการอบรมเข้าคอร์สด้านหัวใจนั้นเป็นอย่างไรหรือ เรามาดูซิว่าผู้ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดของเราผู้ที่อยู่แนวหน้าที่สุดผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ที่สุดนั้นหัวใจที่สวยงามเช่นนี้ในหัวใจผู้ที่หัวใจที่สุขภาพดีนั้นเขาจะต้องเป็นเช่นไรนี่คือหัวใจที่สุขภาพดีที่สุดก็คือท่านนบีของเรานั้นเขามี เพราะอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราอัลลอฮ์คือนายและอัลลอฮ์คือผู้อัลลอฮ์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกลัวมากที่สุดเราจะต้องกลัวอัลลอฮ์นั่นเองเพราะฉะนั้นหัวใจที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นก็คือหัวใจที่กลัวอัลลอฮ์อย่างสุดหัวใจเขาก็จะไม่กลัวอย่างอื่นแล้วก็หวังหมายถึงว่าเป้าหมายของเขานั้นทำทุกสิ่งอย่างในดุนยานะก็คือหวังในอาคิเราะห์นั่นเองหวัง หวังทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์หวังในอาคิเราะห์ ไม่ได้ยึดติดกับดุนยาไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อดุนยาแต่ทำทุกอย่างเป้าหมายของเขาหวังในอัลลอฮ์นั่นเองก็คือหวังในอาคิเราะห์ย้ายจากการหวังในดุนยากลายเป็นหวังในอาคิเราะห์นี่คือหัวใจที่สมบูรณ์ ก็คือกลัวอัลลอฮ์มากที่สุดแล้วก็หวังทุกสิ่งอย่างที่ทำนั้น ก็คือ หวังในอัลลอฮ์นั่นคือเป้าหมายของเขานั้น ไปอยู่ที่อาคิเราะห์แล้วทำทุกสิ่งอย่างในดุนยานั้นเป็นทางผ่านเพื่อให้เขาได้รางวัลมากที่สุดในในอาคิเราะห์นั่นเองนั่นคือความหวังของเขาเป้าหมายเขาเปลี่ยนไป แล้วก็รักอัลลอฮ์ที่สุดในหัวใจที่รักอัลลอฮ์ก็จะทำทุกสิ่งอย่างเพื่ออัลลอฮ์ได้นี่คือหัวใจที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นคือหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเช่นกันเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนรอมฎอนนะอัลลอฮ์ก็เลยเรียกเป็นเดือนพิเศษที่อัลลอฮ์เรียกผู้ที่อัลลอฮ์รักและเขาก็รักอัลลอฮ์เช่นกันเข้าคอร์สอบรมด้านหัวใจให้เข้าใกล้หัวใจที่สมบูรณ์ตรงนี้ที่สุดทำยังไงให้กลัวในอัลลอฮ์ที่สุดหวังในอาคิเราะห์มากที่สุดแล้วก็รักอัลลอฮ์สุดหัวใจ นั่นก็คือเข้าคอร์สอบรมด้วยอัลกุรอานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งอัลกุรอาน เอาแล้วกำลังจะเข้าคอร์สหัวใจของผู้ศรัทธา อบรมหัวใจของผู้ศรัทธา ให้เปลี่ยนเป็นหัวใจที่สมบูรณ์แบบนี้มากที่สุดนั่นเอง และหัวใจที่สมบูรณ์มากที่สุดแบบนี้กลัวอัลลอฮ์มากกว่าใครหวังในอัลลอฮ์ย้ายเป้าหมายจากดุนยาไปอาคิเราะห์ได้เนี่ย เขาจะต้องเข้าใจในทุกสิ่งอย่าง เข้าใจตัวเอง เข้าใจดุนยา เข้าใจอัลลอฮ์ให้มากที่สุดนั่นแหละ อัลลอฮ์ถึงให้เรามาอยู่ เดือนรอมฎอนก็เลยเข้าคอร์สอบรมด้วยการให้เราอ่านกุรอานให้มากที่สุด ก็ตามได้ให้เราก็ตาม เพราะว่าการเราบอกแล้วว่าการกอตามกุรอานนั่นก็คือกอตามด้วยความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจมากขึ้นความกลัวเราก็จะมาก ความกลัวอัลลอฮ์มากขึ้น หวังในอัลลอฮ์มากขึ้น และรักในอัลลอฮ์มากขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ที่เราต่างจากบรรพชนก็คือความเข้าใจตรงนี้นั่นเองอ่าพี่น้องเข้าใจ พี่น้องเห็นภาพหรือยัง เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนรอมฎอน เมื่อเราเข้าคอร์สทางด้านอามาน และเราเข้าคอร์สอบรมด้วยกุรอานกับอัลลอฮ์นั้น อันนี้เรากำลังพูดถึงว่าเขาอ่านกุรอานด้วยความเข้าใจ เพราะถ้าเกิดเราอ่านกุรอานหนึ่งข้อตามด้วยความไม่เข้าใจ หัวใจเราก็ไม่อาจจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างเหล่านี้ได้มากขึ้นจากเดิมนั่นเอง อ่า มาชาอัลลอฮ์ นี่แหละสิ่งที่เราสิ่งที่เราแตกต่างจากบรรพชน เพราะเราอ่านกุรอานด้วยความไม่เข้าใจนั่นเอง ถึงแม้จะกอต่ำสิบกอต่ำแล้วก็ตาม ถ้าเราไม่เข้าใจ หัวใจเราก็ไม่อาจจะกลัวอัลลอฮ์มากขึ้น หวังในอัลลอฮ์มากขึ้นแบบนี้ได้ รักอัลลอฮ์มากขึ้นแบบนี้ได้อย่างแน่นอน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่แหละคือสิ่งที่เราพยายามพยายามบอกพี่น้องมาโดยตลอดตลอด เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนที่ผ่านไปนั้นก็คือ ให้อัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธานั้นให้มาผูกพันกับอามาน ให้มาผูกพันให้หัวใจได้เข้าใจมากขึ้น ให้ถูกอบรมด้วยอัลกุรอาน ให้มาใกล้ผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยอัลกุรอาน ผูกพันแล้วก็ให้หัวใจเรานั้นเป็นแบบนี้ เพื่อเข้าใกล้เคียงหัวใจที่สมบูรณ์ให้มากที่สุดนั่นแหละเราถึงจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเมื่อรอมฎอนจากไปแล้วรอมฎอนผ่านไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นแล้วเนี่ยเข้าใกล้เนี่ยเป็นอัสซาบิกูลของอัลลอฮ์เนี่ยเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนั่นก็คือเราดูจากอามานของเราอันดับแรกเราดูจากอามานของเรา อามานที่เราผูกพันที่เราทำอย่างมากมายในในเดือนรอมฎอนเป็นอามานอาสาถ้ากิยามของเราเมื่อรอมฎอนผ่านไปกิยามของเรายังอยู่ตะฮัจญุดของเรายังอยู่แม้อาจจะไม่มากมายเท่ากับเดือนรอมฎอนแต่มันก็ยังคงอยู่ตะฮัจญุดในเดือนรอมฎอนเราตะฮัจญุดได้อย่างมากมายเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่เราเมื่อรอมฎอนจากไป ขอให้ตะฮัจญุดของเรากิยามของเรายังคงอยู่แม้ว่าจะเป็นแค่สิบนาทีก็ตาม แต่ให้มันเป็นอามานที่สม่ำเสมอให้เราเข้าหาอัลลอฮ์ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ อาจจะแม้อาจจะเล็กน้อยไม่สำคัญ แต่ความสำคัญอยู่ที่ความสม่ำเสมอ และเมื่อรอมฎอนจากไปกุรอานที่เราอ่านอย่างมากมายในรอมฎอนขอให้มันยังคงอยู่แม้ในทุกๆวันแม้ว่าอาจจะน้อยนิดก็ตาม และซะดะกอฮ์อย่างมากมายที่เราผูกพันกับซะดะกอฮ์ในอันในเดือนรอมฎอนขอให้ซะดะกอฮ์ของเรายังคงอยู่แม้รอมฎอนจากไป อาจจะไม่มากมายมาแล้วแต่ก็แม้จะเป็นแค่วันละบาทวันละบาทเช้าเย็นเช้าเย็นในในมาตรฐานที่อัลลอฮ์ชอบก็ขอให้อามานนั้นยังคงอยู่กับเรานั่นเองมาชาอัลลอฮ์และดูอาอย่างมากมายที่เราดูอาในเดือนรอมฎอนความผูกพันอันนี้กับดูอาอันนี้ขอให้ดูอาของเรายังคงเรายังคงผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยการดูอาอีกเช่นกันเมื่อรอมฎอนจากไปอันนี้แสดงว่า ถ้าเรามีการพัฒนาก่อนรอมฎอนอามานของเราพัฒนาหลังรอมฎอนแล้วมันพัฒนามาจากเดิมแล้วแม้ว่าอาจจะ ไม่มากมายเท่ารอมฎอนแต่มันก็พัฒนาขึ้นจากเดิมนั่นแสดงว่าเรากำลังเลื่อนขั้นขึ้นมาแล้วเอาเรากำเราเราได้รับตำแหน่งเลื่อนขั้นเข้าไปใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นด้วยอามานนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างก็คือเราเข้าคอร์สอบรมด้านหัวใจแล้วเราจะรู้ได้อย่างไงว่าหัวใจเราเข้าใกล้ความสมบูรณ์นี่มากขึ้นแล้วอ่ะเรามาดูแบบนี้ผู้ที่เข้าใกล้อัลลอฮ์ด้านขวานี่ก็คืออัศฮาบุญยามีนในสุเราะห์อัลวากิอะห์บอกว่าด้านขวานั้นอัลลอฮ์จะให้หัวใจเขาได้รับแบบนี้ผู้ที่เป็นชาวทางขวาผู้ที่จะได้รับชาวทางขวาได้รับนั่นก็คือความสงบของหัวใจนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมื่อเข้าคอร์สอบรมกับอัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนแล้วผู้ที่หัวใจเขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นก็คือ เราจะรู้ได้ว่าเมื่อเรานั้นสงบมากขึ้นหมายถึงเรานิ่งมากขึ้นจากเดิมเรามีอะไรเรารับไม่ได้เราโวยวายนู่นนี่นั่นเมื่อรอมฎอนผ่านไปแล้วเรามีความเข้าใจอัลลอฮ์มากขึ้นทำให้เราสงบมากขึ้นนิ่งชีวิตเรานิ่งมากขึ้นนี่แหละแสดงว่าเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นแล้วแต่และ มาตรฐานสูงสุดก็คือเมื่อเรารักอัลลอฮ์เต็มหัวใจและเมื่อรอมฎอนผ่านไปเราค่อยๆสงบมากขึ้นนิ่งมากขึ้นจนความนิ่งมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดเราก็รักอัลลอฮ์เต็มหัวใจหมายและเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรารักอัลลอฮ์เต็มหัวใจนั่นคือสิ่งที่บรรดาสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าผู้ที่รักอัลลอฮ์นบียูซุฟเป็นอย่างไรนบีอิบรอฮิมเป็นอย่างไรนั่นคือทุกสิ่งอย่างเขาก็ คิดถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลามั่นใจในอัลลอฮ์ทุกสิ่งอย่างนี่ก็คือรับได้ทั้งหมดทุกสิ่งที่ประสบกับเขาทั้งหมดนี่แหละคือรักอัลลอฮ์เต็มหัวใจหัวใจที่สมบูรณ์ที่สุดเมื่อเขานั่นก็คือหัวใจที่รักอัลลอฮ์เต็มหัวใจเขาก็จะกลัวอัลลอฮ์ มากที่สุดไม่กลัวสิ่งใดในโลกใบนี้และสิ่งที่เขาทำทุกอย่างคือหวังมองแต่อาคิเราะห์ทุกสิ่งอย่างในดุนยาเป็นทางผ่านเพื่อเขาไปก้าวเข้าไปสู่อาคิเราะห์นั่นเองทีนี้เมื่อหัวใจเราค่อยๆขยับขึ้นเราก็สแกนตัวเราเองได้หนึ่งอามานเรามากขึ้นหัวใจเราเรารู้สึกสงบมากขึ้นไหมเราไม่ค่อยโวยเรายังโวยวายหรือว่าเราสงบมากขึ้นแล้วเราคิดถึงอัลลอฮ์มากน้อยแค่ไหนอ่ะมากขึ้นจากเดิมไหมนี่แหละเราเราก็ จะสแกนตัวเราได้เองเมื่อรอมฎอนจากไปนั่นเองว่าเรานั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเข้าใกล้อัสซาบิกูนของอัลลอฮ์นี่มากน้อยแค่ไหนอัสซาบิอูนอัสซาบิกูนของอัลลอฮ์ก็คือผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์และโมเดลที่มาตรฐานที่อัลลอฮ์ทำให้เราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทุกอย่างให้เหมือนนบีให้มากที่สุดและเมื่อรอมฎอนจากไปก็ให้ยังคงอยู่มากที่สุดนั่นเอง และเมื่อ และสิ่งที่เราอยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างเช่นกันนั่นก็คือเราอย่าติดกับดักเมื่อรอมฎอนจากไปแล้วเราอย่าติดกับดักของชัยฏอนกับกับดักแห่งความดีนั่นเองเมื่อเราอ่านกุรอานได้จบคอตามเมื่อเรารู้สึกว่าหัวใจเรานิ่งแล้วเรารู้สึกโอ้ยเราคงดีโอ้เราเป็นคนดีโอ้เราอ่านได้มากมายโอ้เรา อย่าไปติดกับดักแห่งความดีเพราะเราไม่รู้ว่า เรารู้สึกกระยิมยิ้มย่องพอใจในการงานอันมากมายของเราในรอมฎอนอย่าได้กระยิมยิ้มย่องเช่นนั้นเพราะว่าบรรดาบรรพชนนั้นเขาทำตัวอย่างให้เราให้เราได้ดูแล้วว่าทุกการงานที่เราทำให้อัลลอฮ์นั้นเราไม่รู้เลยไม่ไม่อาจจะแน่ใจได้เลยว่าอัลลอฮ์นั้น รับการงานของเราหรือเปล่ามาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่บรรพชนของเราได้ทำเป็นตัวอย่างไว้นั่นก็คือนี่คือเหตุผลว่าทำไมทำไมใน หลังจากจบรอมฎอนแล้ววันอีดเราจึงต้องขอดุอานี้อย่างมากมายตะกอบบันมินนาวามินกุม ยาอัลลอฮ์จะได้โปรดตอบรับการงานของเราและท่านนี่แหละเพราะเราไม่รู้ว่าการงานที่เราทำอย่างมากมายที่เรากระยิมยิ้มย่องว่าโอ้ยเราทำการงานอย่างมากมายแล้วเกิดในรอมฎอนนี้ นั้นเราอันนี้เราไม่อาจจะกระยิมยิ้มย่องกับการงานของเราแต่เราจงถ่อมตน แล้วก็นอบน้อมกับอัลลอฮ์ให้มากที่สุดด้วยการที่เรา ขอกับอัลลอฮ์อย่างมากมายว่าให้อัลลอฮ์ตอบรับด้วยเถิดการงานทั้งหมดของเราเพราะเราไม่อาจจะกระยิมยิ้มย่องได้เราเพราะเราไม่รู้ไม่อาจแน่ใจว่าอัลลอฮ์จะรับนี่คือสิ่งที่บรรพบรรพชนได้ทำบรรดาซอฮาบะห์ได้ทำให้เราได้เห็นเป็นตัวอย่างพวกบรรดาพวกเขาเหล่านั้นจะผูกพันกับรอมฎอนแม้ว่ารอมฎอนจากจากไปแล้วก็ตามหกเดือนหลังจากรอมฎอนจากไปเขาได้แต่วิงวอนขออันนี้ตะกอบบันมินนาตะกอบบันดูอาตะกอบบันมินนาตะกอบบันดูอายาอัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับการงานของเราได้โปรดตอบรับดูอาของเราเสมือนที่นบีอิบรอฮีมได้ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเมื่อนบีอิบรอฮีมกับนบีอิสมาอีลได้สร้างกะบะห์เสร็จแล้วได้ทำการงานที่อัลลอฮ์พอใจสร้างกะบะห์ ขึ้นมาใหม่เนี่ย หลังจากเสร็จแล้วก็ยารอบบีตะกอบบันมินนาอ่านี่นี่อินนะกะอันตะตะวาบุรรอฮีมเพราะอัลลอฮ์นั่นคือผู้ตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวตอบรับดุอานั่นเองมาชาอัลลอฮ์นี่คือกับดักเราอย่าได้กระยิมยิ้มย่องกับกับดักอันนี้ของชัยฏอนอ่าในทุกๆการงานนั้นเราจงนอบน้อมกับอัลลอฮ์ทอมตนกับอัลลอฮ์ไม่ใช่ยิงยโสกับการงานที่เราทำนี่แหละอันนี้คือกับดักของชัยฏอนอีกหนึ่งอย่างและเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตของเรานั้นเมื่อเรามีกาลิมะฮ์ว่าเรามีกาลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือคำปฏิญาณว่าเราจะให้อัลลอฮ์นั้น อัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราคำว่าพระเจ้านั้นหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นคือเจ้านายของเราอัลลอฮ์จะต้องยิ่งใหญ่กว่าเราเพราะฉะนั้นการงานทุกสิ่งอย่างนั้นเราทำให้อัลลอฮ์เห็นแล้วว่าอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่สำหรับเรามากกว่าความหิวของเรามากกว่าความเหนื่อยของเรามากกว่าความอยากของเรามากกว่าทุกสิ่งอย่างในของเราแม้กระทั่งอัลลอฮ์บอกว่าดุนยานั้นอัลลอฮ์ก็ยิ่งยังยิ่งใหญ่กว่าดุนยาอัลลอฮ์บอกให้เราไปอิติกาฟเราก็ปลีกตัวไปอิติกาฟเพื่ออัลลอฮ์เราเพื่อเราทำให้อัลลอฮ์เห็นแล้วว่า อะ ว่าอาเคเราะห์สำหรับเรานั้นมันยิ่งใหญ่อัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่คำสั่งของเรามันยิ่งใหญ่สิ่งที่อัลลอฮ์ชอบมันยิ่งใหญ่กว่ากว่าสิ่งที่เราชอบนี่คือพูดนี่คืออัลลอฮ์อักบัรอ่านี่ทั้งหมดทั้งมวลการงานที่เราทำนั่นคือการต่อสู้ ต่อสู้กับหัวใจของเราเพื่อให้อัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่สำหรับเรามากกว่าตัวเราและทุกและความนับสู่ของเราทุกสิ่งอย่างความใคร่ใฝ่ตามของเราทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นนี่แหละเหตุผลของเมื่อเราออกจากรอมฎอนและเราต้อนรับวันอีดด้วยคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์จ๋าเราทำให้อัลลอฮ์เห็นแล้วว่าสำหรับเรานั้นอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ยาอัลลอฮ์จ๋าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรและลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีอัลลอฮ์พระเจ้าใดนอกสำหรับเราไม่มีเจ้านายใดสำหรับเรานอกจากอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรสำหรับอัลลอฮ์คือยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมและสำหรับเราเนาะวะลิลลา ฮิลฮัมคือการขอบคุณเพราะเราก็บอกกับอัลลอฮ์เช่นกันว่าสำหรับอัลลอฮ์ขอบคุณนะวะลิลลาฮิลฮัมด เพราะว่าสำหรับเราคือการขอบคุณนะเพราะว่าทุกสิ่งอย่างการงานที่เราทำทั้งหมดทั้งมวลที่เราต่อสู้ได้ทั้งหมดทั้งมวลในเดือนรอมฎอนนั้นเราไม่อาจจะบรรลุทั้งหมดได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือเราเราไม่ได้เตาฟีกเราเราไม่ได้ช่วยเหลือเรานัสรุลลอฮ์มาจากอัลลอฮ์นั้นทั้งหมดมาเราไม่ได้ช่วยเหลือเราแล้ว การงานอามานที่เราคิดว่ามันมากมายที่เราทำนั้น ไม่อาจจะสำเร็จได้เราก็วะลิลลา ฮิลฮัมนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลของเดือนรอมฎอน นี่แหละคือควันหลงทั้งหมดของในเดือนรอมฎอนหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจการมาประเมินผลงานและการเลื่อนตำแหน่งของอัลลอฮ์นี่แหละคือการอบรมของอัลลอฮ์ทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็เลยได้สาปแช่งทุกสาปอัลลอฮ์ได้สาปแช่งว่าผู้ที่ผ่านรอมฎอนแล้วไม่เขาไม่อาจจะได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์นั้น เพราะว่าอัลลอฮ์เอื้อทุกสิ่งอย่างทำให้มันง่ายสร้างบรรยากาศสร้างความง่าย สร้างทุกสิ่งอย่างเพื่อและอัลลอฮ์แค่เราขอ อัลลอฮ์แค่เราขอเอ่อดูอาอันสวยงามที่สุดของเดือนรอมฎอนก็ก็คือ อัลลอฮุมะอินนะกะอัฟูวุนตุฮิบบุลอัฟฟะฟุอันนาคำการขออภัยเช่นนี้นั่นหมายความว่าทุกสิ่งอย่างการงานที่ไม่ดีของเราทั้งหมดใน ทั้งปีที่ผ่านมาถ้าเราเอาแล้วตอบรับคำดุอานี้ของเรานั่นคือลบไปหมดบัญชีเราจะขาวสะอาดเหมือนเดิมและนอกจากนั้นเรายังได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นเพื่อทำการงานอันใหม่นั่นเองเราตำแหน่งเราเลื่อนขึ้นไปหาอัลลอฮ์เข้าใกล้อัลลอฮ์เข้าเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นและนี่แหละเพราะฉะนั้นทุกๆรอมฎอนที่ผ่านไปก็จะเป็นเดือนพิเศษที่สุดสำหรับบ่าวที่รักอัลลอฮ์และอัลลอฮ์รักเขาให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งเช่นนี้ขึ้นไปเรื่อยๆอภัยแล้วก็เลื่อนตำแหน่งอภัยแล้วก็เลื่อนอภัยในการงานที่ผ่านมาแล้วก็เลื่อนตำแหน่งเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดหัวใจเขาก็จะสวยงามเป็นหัวใจที่สมบูรณ์เช่นนี้นั่นเองนี่แหละและทั้งหมดทั้งมวลเราไม่อาจจะ เราก็เลย เอ่อขอ เอ่อบอกกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่าเพราะฉะนั้นกุรอานนั้นก็จะต้องเป็นกุรอานที่อ่านด้วยความเข้าใจจงมาเข้าใจกุรอานกันเถิดเพราะว่าไม่ถ้าเราอ่านกุรอานด้วยความไม่เข้าใจจบแก่สิบก็ตามแล้วก็ตามเราไม่อาจจะมีความรู้สึกเพราะเราไม่เอาสิ่งที่เราอ่านเข้าไปในหัวใจหัวใจก็ไม่อาจจะมีความรู้สึกเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นสภาพของความรู้สึกของหัวใจความกลัวความหวังความรักในอัลเลาะห์คือความรู้สึกของหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อ่านกุรอานด้วยความเข้าใจไม่เอาสิ่งที่เราอ่านเข้าไปในหัวใจหัวใจไม่อาจจะรู้สึกได้พี่น้องจ๋าอัลฮัมดุลิลลาห์เพราะฉะนั้นเรามาเข้าใจอัลกุรอานกันเถิดนี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกพี่น้องอยู่ตลอดเวลา นี้ แล้วเมื่อรอมฎอนผ่านไปเราก็จะสงบมากขึ้นและเราก็รักอัลลอฮ์มากขึ้นนั่นเองมาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเรามาเข้าใจอัลกุรอานกันเถิดเรามาเป็นเพื่อนกับอัลกุรอานกันเถิดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาอัลลอฮ์พยายามทำให้เราผูกพันกับอัลลอฮ์นั่นเองผูกพันกับอัลกุรอานผูกพันกับอัลลอฮ์มาเป็นเพื่อนกับอัลลอฮ์ด้วยให้เราผูกพันกับอัลลอฮ์นั่นเองเพราะฉะนั้นมาเป็นเพื่อนกับอัลกุรอานกันเถิด มาด้วยการเข้าใจกุรอานเข้าหากุรอานแล้วก็เราก็จะเป็นเพื่อนกับอัลกุรอานแบบนี้นั่นเองลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หวังว่าพี่น้องคงคงจะเข้าใจในวันนี้แล้วและเพราะฉะนั้น เมื่อรอมฎอนจากไปแล้ว เอาพระอัลลอฮ์ยังเป็นก็ยังคงเป็นพระเจ้าของเราเช่นเดิม ไม่ใช่พระเจ้าเฉพาะไม่ได้เป็นอัลลอฮ์แค่เดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นไม่ว่ารอมฎอนจากไปแล้ว อัลลอฮ์ก็จะยังคงเป็นพระเจ้าของทุกๆวัน ไม่ใช่แค่พระเจ้าของเดือนรอมฎอน เพราะฉะนั้นอามานทุกสิ่งอย่างที่เราทำในเดือนรอมฎอน มาชาอัลลอฮ์พี่น้องจ๋าขอให้มันยังคงอยู่แม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม เพื่อที่เราจะบอกว่าอัลลอฮ์จ๋าสำหรับเราแล้วอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราของทุกๆเดือนและทุกๆวัน เราจะยังคงทำตัวน่ารักเช่นนี้ เราจะยังคงทำตัวใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยอามานอาสาเช่นนี้ไปเรื่อยๆ และเราจะพยายามทำตัวเราให้เข้าใกล้หัวใจที่สมบูรณ์ให้มากที่สุดอินชาอัลลอฮ์ด้วยการที่เราเราไม่หวังในดุนยาแล้วเราหวังในอาคิเราะห์ทุกสิ่งอย่างที่เรามีณที่นี่ก็คือเป็นเครื่องมือที่เราจะบรรลุอาคิเราะห์ของอัลลอฮ์เพื่อที่เราจะได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ให้มากที่สุดให้อัลลอฮ์รักเราให้มากที่สุดนี่คือคำปฏิญาณสำหรับผู้ที่ปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สำหรับเราและอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นผู้ที่ปากกับใจตรงกัน เขาก็จะเข้าสู่รอมฎอนเช่นนี้ แล้วเขาก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆเช่นนี้ หัวใจก็จะได้รับความสุขมากขึ้นกับอัลลอฮ์ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้อัลลอฮ์เห็นนะ ว่าอามานของเราทุกสิ่งอย่างในเดือนรอมฎอนนั้นจะยังคงอยู่แม้ว่าจะน้อยนิดก็ตาม เพราะอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราในทุกเดือนและทุกๆวัน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หวังว่าพี่วันนี้พี่น้องคงจะเข้าใจเราขอจบวันนี้เพียงแค่นี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์